โยมสำหรับใครที่ทำอะไรแล้วก็ไม่รุ่ง มันเหมือนกับมีปัญหาที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตเหลือเกิน นั่นให้โยมเข้าใจเสียว่าเพราะชีวิตของโยมติดกรรม ดังนั้นวันนี้พระอาจารย์จะมาแนะนำบทสวดนะพลิกชีวิตนะ หรือว่าคาถาพลิกชีวิตนะ ให้โยมท่องวันละห้าจบนะโยมนะ รับรองชีวิตของโยมเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ท่องยังไงพนมมือขึ้นมาให้ท่องห้าจบว่า ปิมะปะตินะชาลีติ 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 ขอให้ข้าพเจ้าจงร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยคนรัก อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร คิดสิ่งไหนก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ อย่าลืมนะ ท่องให้จบห้าจบนะโยมนะ